สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ ก็ในที่สุดนะครับ เจ้าตัว Mido Ocean Star Decompression Timer นะครับ 1961 Limited Edition นะครับ ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปแกะกล่องดูเจ้าตัว Limited ตัวนี้กันนะครับ บอกได้เลยว่า Exclusive สุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสะสมเรื่องของฟังก์ชันการทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นที่รอกันมาพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเกิดบ้านเรานี่คือแบบเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ เราก็ได้ดูของต่างประเทศไปเพลินๆนะครับ วันนี้ผมมันจะมา full option จัดเต็มให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เริ่มจากตัวกล่องกันก่อน ใครที่เป็นแฟน Mido แล้วก็ซื้อตัว Tribute ไปเนี่ย กล่องของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเดียวกันนะครับ เวลาเราเปิดออกมาเนี่ย มันก็จะให้ feel แบบเหมือนกล่องเจ้าตัว Tribute เลย แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือตัว Tribute เนี่ยมันจะแถมสายมาเส้นเดียว แต่ถ้าเป็นตัว Decom เนี่ยมันจะแถมมา 2 เส้นนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเราไปดูตัวด้านล่างกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของกล่อง Limited ของทาง Mido นะครับ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นมีมันก็จะมีตัวคู่มือของเขานะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวใบรับประกันนะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดบอกว่ามันเป็น Limited นะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อของเขานะ ชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยของเขาก็คือ Ocean Star Rainbow หรือว่าจะเป็น Decompression นะครับTimer ก็ได้นะครับ เป็นอันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดของตัวนาฬิกากัน ด้านหลังก็จะมีเลข Limited บอกนะครับ เรือนนี้ก็บอกว่าเป็นเรือนที่ 486 นะครับ แล้วก็ทับ 1961 1961 นี้คือทั่วโลกเลยนะทั่วโลกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของตัว ใบรับประกันตัวกล่องมันนะครับ เรามาดูตัวนาฬิกากันเลยนะครับ นี่นะครับ เราเปิดมาปุ๊บเนี่ย เจ้าตัว Decom ก็จะนอนอยู่ในกล่องแล้วนะครับ มาพร้อมกับกล่องสีสดใสนะครับ ใครที่ซื้อ Tribute ไปอย่างที่บอกเลยนะครับ ก็จะมีมาเส้นเดียว แต่คราวนี้ถ้าเป็น Decom Limited เนี่ยจะมีมาทั้งหมด 2 เส้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวสายกันก่อนเลยนะ ตัวสายเนี่ยก็จะแถมมาให้ทั้งหมด 2 เส้นนะครับ เส้นแรกเนี่ยจะเป็นสายลักษณะเป็นสายหนังสีดำนะครับ แต่ว่าคลิปของเขาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันดูลายๆยังไงไม่รู้นะครับ ฝั่งนึง เหลือง ฝั่งนึงเขียว แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็เป็นสีชมพู แล้วก็เป็นสีฟ้านะครับ ผมว่าไม่สวยเท่าไหร่เลย อันนี้ธรรมดาสุดๆเลยนะ อันนี้ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่กับสายหนังของเขานะครับ ส่วนมาเป็นสายอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นสายแบบ เป็นสายผ้าผสมหนังนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Tribute ที่แถมมานะครับ ก็ รายละเอียดต่างๆก็จะเหมือนเดิมนะครับ แต่สายเนี่ยผมว่าสีมันแบบค่อนข้างที่จะธรรมดาไปหน่อยนึงนะครับ ถ้ามันเป็นคลิปดำล้วนหรือว่าเป็นคลิปขาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะดีดูดีกว่านี้นะครับ แต่ส่วนสลักเจ้าตัวพวกเนี้ยหรือว่าเจ้าตัว spring bar ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบบีบมาแล้วนะครับ ก็ง่ายต่อการเปลี่ยนเองโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ อันนี้คือส่วนสายของเขา ส่วนตัวกล่องของเขาเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะเป็น rainbow นะครับ ก็สีออกมาค่อนข้างที่จะหลากหลายสีนะครับ ผมจะใช้ชื่อว่าเป็นหลากสีละกันนะครับ หรือว่า rainbow อย่างเงี้ยนะ ส่วนตัวกล่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัว หนังธรรมดานี่แหละนะครับ ใครที่ซื้อตัว Special Limited หรือว่าอะไรเงี้ย กล่องของเขาก็จะมีลักษณะแบบคล้ายๆกันหมดนะครับ โอเค เราไปดูในส่วนของตัวนาฬิกากันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครที่ เล่นตัว Mido Tribute มันอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าตัวนี้ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเรือนเดียวกันเลยนะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันอยู่เนี่ยมันมีเยอะพอสมควรนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเราจะไปดูกันตัวหน้าปัดกันก่อนนะครับหน้าปัดของเขาเนี่ยมันจะแสดงกลไกฟังก์ชันการทำงานที่ออกเป็นสีๆอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่า Decompression Timer นะครับซึ่งตัวเนี้ยจะทาง Mido เนี่ยจะผลิตตั้งแต่ยุค 1960 แล้วล่ะนะครับทำออกไปเป็นตัวแรกซึ่งก็หยุดยาวมาเลยนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับปี 2020 ซึ่งถือว่าเจ้าเรือนเนี่ยมันเป็นค่อนข้างเป็นพิเศษอยู่นะก็ถ้าเราเห็นในค่ายต่างๆแบรนด์ต่างๆที่เขาหยิบตัวเก่ามาทำใหม่นะครับเจ้าตัว Mido เจ้าตัว Decom นี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ว่าทาง Mido เนี่ยเวลาเขาหยิบมาทำใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ special นิดนึงนะไม่ใช่ว่าจะหยิบตัวไหนก็มาเอามาทำแบบได้แบบเกลอๆเลยอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับแต่ผมว่าเรือนเนี่ยเป็นเรือนที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าหน้าตาแบบนี้นะครับการที่มันมีแถบบอกระยะเวลาก่อนขึ้นสู่ผิวน้ำแบบหลากสีแบบนี้เพื่อที่นักประดาน้ำในยุคนั้นเนี่ยเวลาเขาอ่านค่าเวลาเนี่ยเขาจะได้มองออกว่ามันอยู่เส้นไหนแล้วแล้วเราใช้อะไรจับอยู่ในระยะไหนซึ่งมันจำเป็นต้องเป็นสีแบบนี้นะครับส่วนในรายละเอียดลึกๆเนี่ยเกี่ยวกับเจ้าตัวการใช้งานของเจ้าตัวหน้าปัดเนี่ยอันนี้ผมไม่ลงลึกนะผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ 100% เหมือนกันนะแต่ก็บอกได้เลยว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะรู้ว่าทำไมเรือนนี้มันถึงน่าสนใจนะครับ เริ่มแรกเจ้าตัวหน้าปัดเนี่ยผมยอมรับก่อนเลยตอนแรกเลยนะครับคือผมรู้สึกได้เลยว่ามันน่าจะมองไม่ชัดในอ่านค่าเวลามันน่าจะลายๆหน่อยหนึ่งนะแต่พอเอาไปเอามาเนี่ยพอได้เอามาเห็นตัวจริงแล้วก็ดูในรายละเอียดดีๆแล้วเนี่ยก็พบแล้วเลยว่า คือมันอ่านค่าเวลาง่ายกว่าที่คิดมากๆนะครับเนื่องจากเจ้าตัวอ่านตัวที่มันอ่านค่าเวลาจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งวงในนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับมันจะมีเลข12เลข3เลข6เลข9อยู่นะครับ ซึ่งไอ้เลขตรงนี้แหละมันคือบอกค่าเวลาที่เราจะสามารถมองค่าเวลาได้จากจุดนี้นะครับส่วนในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นแค่ฟังก์ชันการทำงานเฉยๆนะครับส่วนเวลาจริงๆเนี่ย นะครับอยู่ข้างใน นะครับเราสังเกตจากตัวเข็มชั่วโมงนะครับที่มีขนาดเล็กมากเลยนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะพิเศษมากๆเลยในรุ่นนี้นะแล้วผมก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าตัว Decom เนี่ยราคามันไปไกลมากแล้วขนาดแค่จองนะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดตัวกันแล้วนะครับราคาก็ดีดไปกันแบบ สนั่นหวั่นไหวนะครับซึ่งใน Mido เนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับส่วนในแบรนด์สวิสสูงๆเนี่ยผมว่าน่าจะเคยเห็นละแต่ว่าในแบรนด์แบบ Mido อะไรเงี้ยน้อยครั้งมากๆที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับอันนี้ก็เข้าใจได้เลยในเหตุผลถึงราคาของเขานะครับก็เนี่ยครับเราไปดูนะครับตัวโลโก้ Mido เนี่ยก็จะเป็นโลโก้แบบดั้งเดิมเลยใครที่เล่นพวก Commander รุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับแบรนด์ลักษณะที่เป็นรูป Mido ตัวเอียงแบบนี้นะครับตัวเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงนะครับเล็กนิดเดียวอย่างที่บอกนะครับตัวเข็มนาทีนี่ยาวไปถึงขอบนี่เลยนะครับส่วนเข็มวินาทีเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับเป็นปลายแหลมเรียวๆเลยนะครับไม่มีสีสันอะไรเลยนะครับดูค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับ ก็ ผมว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆแล้วก็ตัวนี้ฟังก์ชันการทำงานก็จะแสดงเฉพาะวันที่นะครับส่วนเครื่องกลไกการทำงานอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้เนาะก็เป็น caliber 80 เรียบร้อยแล้วเป็นฟังก์ชันการทำงานของเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ ส่วนตัวขอบต่างๆเนี่ยก็จะเป็นขอบเหล็กทั้งหมดนะครับส่วนตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นคริสตัล sapphire นะครับ ก็จะทำออกมาล้อกับเจ้าตัว Snow Roy รุ่นเก่านะครับก็ทำออกมาเป็นรูปโดมนะครับเวลาเรามองตำแหน่งต่างๆข้างๆอย่างเงี้ยเราอาจจะอ่านค่าเวลาหรือว่าอ่านหน้าปัดเนี่ยไม่ค่อยชัดนะครับซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ส่วนตัวเรือนนะครับต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนเจ้าตัว Tribute เลยนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันการทำงานแล้วก็ตัวเรือนต่างๆเนี่ยทำออกมาเป็นทรงนาฬิกาดำน้ำนะครับเม็ดก็เป็นเม็ดขันเกลียวนะครับขึ้นลานผัดเม็ดได้นะครับส่วนฝาหลังนี่นะครับก็จะเป็นแบบฝาเกลียวนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวนี้ก็คือในส่วนของเจ้าตัวตรา Mido ที่เป็นเอกลักษณ์รุ่นเก่ามาแปะไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Limited Edition นะครับเลข Limited เรือนนี้นะครับอย่างที่ดูบนกล่องเนาะกับใบประกันนะครับ0486/1961 ครับก็บอกชัดเจนนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวที่ บอกได้เลยว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับสายตัวนี้นะครับก็จะเป็น เราก็ spring bar ตัวนี้เราก็สามารถดึงออกได้เลยแล้วก็เปลี่ยนเองได้เลยนะครับ สายนี้นะครับถ้าเราคุ้นเคยกับตัว Tribute เนี่ยซึ่งสายเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับใครที่เล่น Tribute อยู่เนี่ยสายของเขาเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะมันจะไม่ใช่เป็นแบบ Milanese แบบนี้นะมันจะเป็นแบบสแตนเลสเลยแล้วก็ตัวบานพับของเขาเนี่ยจะเป็นบานพับแบบบีบแล้วก็มีฟังก์ชันการทำงานที่เปิดปิดตัว บานพับยืดหดสายได้แต่ตัวนี้จะเป็นแบบคล้องถ้าใครคุ้นเคยคุ้นหน้าตาอะไรแบบนี้มันจะอยู่ในพวก C Star นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ผมหยิบมาด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น C Star ของทาง Tissot นะครับซึ่งสายของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับผมว่านี่คือโรงงานเดียวกันชัวร์ๆนะครับแต่สายลักษณะของสายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับตัวนี้จะออกเป็นแนวแบบเล่นแสงเงาๆนิดนึงนะครับเรียบๆนะครับเอามือลูบนี่คือมันจะเรียบเลยแต่ถ้าเกิดเป็นของตัว Decom เนี่ยเวลาลูบเนี่ยมันจะรู้สึกแบบมีตะปุ่มตะป่ำหน่อยนะครับก็เอกลักษณ์ดีนะเอกลักษณ์ดีนะแล้วก็ตัวหูสายก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูนี่ก็เป็นตา Tissot นะครับส่วนอันนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น Mido นะครับก็โรงงานเดียวกันชัวร์ๆนะครับผม เป๊ะนะครับแค่ พื้นผิวของเขาเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของลักษณะสายนะครับ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการใช้งานแต่อย่างใดนะครับดีซะอีกสายแบบนี้นะครับมันปรับตั้งเองได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็ลักษณะต่างๆหน้าตาฟังก์ชันการทำงานเนี่ยผมไม่ลงลึกแล้วนะ ผมว่าคนที่ซื้อไปน่าจะสะสมมากกว่าคงไม่ได้เอาไปใช้งานแบบดำน้ำจริงๆแล้วก็แบบว่าต้องดูในระยะเวลาแบบก่อนขึ้นสู่ผิวน้ำจริงๆนะครับอันนี้ก็คือใครอยากลงลึกเนี่ยเพื่อนๆสามารถ ดูในคู่มือหรือว่าจะค้น ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้จะมีบอกรายละเอียดอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เรามาต่อกันด้วยหน้าปัดอีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็นที่ข้อกังขาในหลายๆที่เหมือนกันนะครับผมตามไล่ตามอ่านตามบอร์ดต่างๆอยู่เหมือนกันนะซึ่งหน้าตาแบบนี้บางคนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหน้าตาแบบ rainbow ซึ่งแบบมันไม่สวยมันดูเหมือนเป็นหน้าตาแบบเด็กๆหน่อยนึงนะครับแต่ผมบอกว่าตั้งแต่ผมจับตัวจริงมาเนี่ยผมรู้สึกว่าหน้าตาของเขามันก็ไม่ได้ดู rainbow อะไรมากมายนะมันก็ดูแบบวินเทจดีนะครับถ้าเราเทียบกับตัวเก่านะ ที่มันผลิตออกมาตั้งแต่ยุค6ปี 60เนี่ยนะครับซึ่งถ้าเทียบกันเนี่ยผมว่ามันก็พัฒนาแล้วก็อัปเกรดมาพอสมควรแล้วก็คงกับหน้าตามันไว้นะครับมันก็ไม่ได้ถือครับว่ามันจะฉูดฉาดอะไรมากมาย ผมว่าดีซะอีกนะหน้าตาแบบนี้เวลาเราสมมุติเราเอามาใส่เอามาใช้งานนะครับก็ผมบอกเลยว่ามันต้องเป็นที่ดึงดูดกับคนแน่นอนแล้วก็ ที่สำคัญนะครับมันจะต้องเป็น rare item ในอนาคตด้วยอันนี้ผมคิดอย่างนี้นะ ส่วนในรายละเอียดที่มันจะราคามันจะไปเท่าไหร่หรือว่าไปถึงตรงไหนเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีเพดานของมันอยู่นะครับในพวกแบรนด์ระดับกลางๆสวิตเนี่ยนะครับ ก็มันอาจจะไม่ถึงกับแบบเวอร์วังๆนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งเรือนที่นักสะสมนาฬิกาสวิตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องมีติดกล่องไว้นะ บอกได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการอยู่บนข้อของผมสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวพาติโมนีนี่ออกก่อนอันนี้ก็เป็นคู่ใจของผมอีกเรือนหนึ่งนะผมชอบเรือนนี้ก็คือว่าหน้าตาของเขาเนี่ยมันใสตลอดเวลานะครับมันเหมือนตัวเป็นกระจกแบบพลาสติกอะแต่จริงๆเป็น sapphire ที่ใสมากๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็ใส่สบายมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่ตัว decom นี้ให้ดู ล็อก2ชั้นนะครับนี่คือ decom ก็ข้อแขนของผมจะอยู่ประมาณ 6.3 นิ้วนะครับเวลาใส่เจ้านาฬิกาเรือน 40 นิดๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูพอดีมากแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแต่ โดยรวมถ้าถามผมผมชอบเรือนนี้ไหมผมไม่ชอบที่จะเอามาใส่แน่นอนผมคงจะเก็บแน่นอนนะครับผมนะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวบวกกับหน้าปัดที่แบบเป็นแบบ sapphire เนี่ยมันเลยทำให้เจ้าตัวที่เป็นสี rainbow เนี่ยที่ฟังก์ชันการทำงานสีต่างๆเนี่ยมันดูแบบโดดเด่นมากๆผมว่าเรือนนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นสายหนังนะน่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของการใส่ให้เพื่อนๆดูนะ ก็เวลาการเอาออกเนาะมันต้องเป็นแบบ2ชั้นนะครับงัดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยงัดออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรือนนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับในตอนนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบไม่เหมือนใคร แล้วก็อยากเก็บสะสม ผมว่าเรือนนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของนาฬิกาแบรนด์สวิสที่ดีเลยนะครับ เรามาดูในตอนกลางคืนกันบ้าง อันนี้ก็คือเป็นแบบเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะ หน้าปัดหรือว่าในตอนกลางคืนของเจ้าเรือนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยมันอ่านค่าเวลาง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าข้างในในวงเล็กๆเนี่ยมันมีตัวเลขอยู่ แล้วก็มันแสดงแสงออกมาด้วยนะครับ หรือว่าเป็น Super-LumiNova นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ แต่เราอาจจะบอกเป็นแบบเป๊ะๆแบบเหมือนนาฬิกา diver ชัดๆแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่ทาง Decom ทำมานะครับ ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับเจ้าตัว Tribute หรือว่าเป็น Mido Ocean Star ตัวปกติเนี่ยมันอาจจะเทียบกันไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆในตอนกลางคืนของเจ้าตัว Decom นี้นะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับ ผมบอกเลยว่าเรือนนี้โคตรน่าสนใจนะครับ ใครไม่รู้เป็นไงนะครับ ผมว่าเรือนนี้ สวยมากๆ แล้วก็น่ามีไว้สุดๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ ใครที่สนใจเรือนนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทางบริษัทแจ้งมาว่าตัวนี้จะไม่มีส่วนลดนะครับ ก็จะขายในราคาป้ายนะครับ อยู่ที่ 38,500 บาทนะครับ ก็จะเท่านี้นะครับ ใครมีรายละเอียดสงสัยเพิ่มเติมอื่นๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลย หรือว่าจะโทรมา หรือว่าจะเพิ่ม QR Code มาตรงนี้ก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel วิมลท่าแพก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ